นี่ครับหน้าเสี่ยเมฆครับ รถเกี่ยวไปแล้วครับ ตอนนั้นเกี่ยวเมื่อคืนนะครับนะ เขาเต็มลังรถอยู่นะครับต้องได้เอาไปตากอีก นี่ครับที่ผมเกี่ยวไปในคลิปแรกนะครับ ที่ได้มาเกี่ยวเขาเนี่ยมาเว้นคลองนี่ครับ แล้วก็ ไปเกี่ยวเจ้านึงแล้วครับแล้วก็กลับมาเกี่ยว ของเสี่ยเมฆเมื่อวานครับย่ามมันแรง คลองนี่ลงไปสุดพุ่นแล้วครับ สองคลองนี่ประมาณ20ไร่ครับ20กว่าไร่ ครับยาวลงไปฮอดพูนนะครับผมเป็นคลอง ลงไปยาวๆเลยนะครับ เนี่ยหมานครับเสี่ยเมฆปีนี้ ครับ สวัสดี FC กันตอนเช้าๆครับ หนาวครับช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าสิ 2-3 มื้อมานี่ก็เริ่ม อากาศเย็นๆนะครับ FC ทุกท่านก็ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกนะครับเพราะว่า อุปกรณ์กล้องมันมีปัญหาครับ ถ้าผู้ใดติดตาม Facebook ผมจะรู้ว่ากล้องผมมันเป็นยังนะครับ นี่ครับ ออกมาเล่นน้ำเสี่ยเมฆครับ ดูแห้งมันแห้ง นะครับ อากาศหนาวๆก็ ดูแลตัวเองครับ ใส่เสื้อแขนยาวตัวหนาๆหน่อย นะครับผ้าห่มโตๆพื้นใหญ่ๆ นะครับมันจะเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ แต่ว่าเสี่ยเมฆเขาเนี่ย ลุยน้ำแต่เช้าเลย คือบ่หากระบะลงมาใส่ไอ้เทียด กระบะลงมาใส่ไหม โอ้ยมันคนละกระบะ <laughs> เอาไปพึ่งไว้แนะนำก็มีค่าทำเอกตัว
คอยเฮ็ดย่ำเขาอุ้มที่เดียว
เอาแล้วเอาแล้ว มันไปได้เขาคล้องเนี่ย ฮะ ได้สอบคล้องเนี่ย
ว่าได้นั่นเอาใส่ของเลยว่าได้นับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่ามันว่ามัน
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เราลอยเนี่ยมันแรงแห่ง มันเร่ง ก็ดีด้วยครับเนี่ยอ๋อ โอ้ยกล้วยกำลังขี้แก้ไหม
ทางสองทาง
<laughs> โอ้ยตาย
จะลดมาแรง
<laughs>
ดีกว่านี้ โอ้ย บอยพลังกับบ่ยุ่งมันนี้
เคยเห็นแล้ววะ
โอ้ยเห็นได้ หาดูเมียฝรั่งดิ
<laughs>
ก็แล้วเขาสิว่า
เฮ็ดเวียกผู้เดียวก็เฮ็ดเป็นว่าเสี่ยเมฆ สุดยอดอีหลีครับ คนนะ นี่ครับ สำหรับสายเฮ็ดเวียกนะครับเกี่ยวผู้เดียวเลยครับเขาให้นี่ ใกล้แล้วเลยครับ เบิดขึ้นเลย เพลงนี้ก็เปิดอยู่เบิดขึ้นครับ <laughs> นอนก็นอนยากๆครับมัน อยากไร แห้งดึกเท่าใดแห้งเปิดแห้งครับเสี่ยเมฆ ดีครับที่ว่าอยู่นอกทงนอกทา เพราะว่า ก็บ่ได้รบกวนคนรอบข้างนะครับ อันนี้ก็น่าอยู่กลางทงผู้เดียวเลยครับเนี่ย ปวดนะ ฟังแต่แดนอย่างเดียวไอ้ทิศห่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงครับ6 โมง หน่อยๆนี่แหละนะครับเดี๋ยว รอ7 โมงผมก็ไปเฮ็ดงานแล้ว นะครับ เสี่ยเมฆ เดี๋ยวออกไปหาตาไส้ตอนใด เดี๋ยวออกไปหาพ่อไส้ตอนใด ฮะ เกี่ยวไม่แล้วเลยติ ออกไปเด้อเพิ่นนี่ถ่าเด้อ เด้อ มันเป็นยังไงเกาะ เอา <laughs> ไอ้ ไปอยู่ใส่เปลี่ยนหันครับคนผู้นี้ <laughs> พูดครับลูกน้องเพื่อนนะ <coughs> ฮะ ยัง เจ้ ผู้ป่วยเจ้ลูกพาเราไปหาหมอเนี่ย
ป่วยเดี๋ยวตีตามจ้วมจ้วมกันไปตาเขาแล้ว
<laughs> ตี3ส่วนไปตากเขา แม่น
มึง ถ้ามัดเขาบ่พอเศร้าสอบเลย จนว่าเกี่ยงเนี่ยตี3เลย
เอ้ยเขาพ่อมันกันนะชูเนี่ย นี่ครับเขาจะเมฆเกี่ยวให้มาขึ้นครับ ตีจำส่วนกันไปตากเขา
ไป
หมอกมันก็ลายแล้วเว้ย เอาเว้ย
กำลังได้ลมกำลังได้ฟิวแล้ว
เอาทักทาย FC เนี่ย
จะ เฮ้ยจะใครจะเศร้าแท้เฮ้ยจังหน่อย
<laughs>
เอาน้องกูไปใช่ล่ะ
เอาย่างไก่กันว่างันเดี๋ยว
ตายแล้ววะ
นั่นแม่
ใช่ ว้าย
<laughs> เฮ้ยหมานมาแล้ว
บอกแล้วมึงอย่าออกป้องเขาอย่าเขาป้องออก
มันเนี่ย
ได้เอาเบิ่งเด้อ
ใช่ได้ตัว
เป็นไงวะ
มากัดทำกูด้วย
<laughs>
โอ้ยครับ
อันนี้เหตุการณ์เด็ด
โอ้ยแมงเอ้ยหนูไต
เอา
โอ้แข็งละ
พอดีเอาออม
ก็ไต่ตัวสั้นตอกแหม
เด็กตัว
โอ้ฉันตอกไตอุ้ยแบบนี้
อ๋อสมวกเสียบเอาเมีย
อุ้ยหาอุ้ยตัววางสันนี้ สั้นตอกสมองเกี่ยวเอาสั้นตอกหนูไต
<laughs> โอ
สั้นแม่มันเดี๋ยวเห็นไตแม่มันอย่างเรียกมาหาตะกู
้ สองเต็ม ได้สองตัวซ้ำนี่บ่
เขา
เลียม
โอ้ตัวใหญ่เด้นี่
ขาย
ขายในเฮ็ดกินเนาะแรงจะไม่กินพอหนูว่าเฮ็ดสู้กินด้วย
กินสิขาย
ไว้ตัวที่มันจองแล้ว
ดี 300 ดิ
สองตัว
300
จองก็เพิ่นจองทั้งสองตัวเลยติ
มันจองแล้วเพราะเลย
เว้ยมือดอกสาหนู
เจ้ ไปเอามาเฮ็ดกินด้วยไปเจ้
เรื่องห้องตัวนึงเงิน เมื่อคืนมันโดดออกตัวนึงกูคุบไปได้
เฮ็ด
เอาเลี้ยงเอากินแล้ว
คายวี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 อยู่ยังไงเป่าปากฟูฟูฟูอยู่โดดพุ่งออกแล้วเอาแม่งเอ้ย
เออ
มากูตัวเดียวอันนี้มา3ตัวเนาะ
อืม
4ตัวก็มันพอดี
มาสามตัวเป็นยัง
มันดีแม่นมา
ไม่ได้ใส่หมาเนาะ
ประเดียวมากูนี้
สั้นตอกแมงนอนมึงหนูสั้นป้าเขาตอกไง
<laughs> เอาได้ใส่บ่วงใส่หยังนำบ่นี่
ใส่เลย แล้วมาถือกับ
มึงเห็นว่ากูสั่นตอกหนูทิกเรียนเอาขาเห็นได้กินแล้ว
นั่นแหละ
กูนั่งบนหัวหล่อสันแมงเอ้ย
<laughs> อันหยอกตัวน่ะ
เอาขาขวดแล้วเนี่ยเรียนซื้อเนาะกูสั่นตอกแลนออกมาเนาะขวดนี่เอาขานอนปีท้องไหมขาแดงแดงแดงแมว
อืม
ป่วยแล้วเจ้าป่วยแล้ว
หนูพอหนูแมง <laughs> เปิดตีนนี่เลยสั่นตอกกูย่านนี่กันแมงเนาะกูสั่นอยู่พะเนียงเนาะ
<laughs>
หนูความแมง ยิ่งมาถือกันเลยเลี้ยวหนาวเสียแมง ไป แน่ออกมาอีกเลย
อ่า
เกียดมองว่ามันสิเปียเกียดมองแกงสิเลย
เอา
แรงว่าเสียยิ่งตายซะวันนี้
เจ้า
สามโป่งเนาะตายเนาะหนูตัวน่ะ
ไม่เห็นเตี๋ย
โอ้กูออกมาที่แรกกูตกใจเนาะมันเห็นสิแม่
ไป
นี่แม่แรงมากมึงยังเห็นสิแม่
อันนั้น
กูสั่นตอกมาแบบแม่งเอ้ยกูเคยเห็นหนูไปสั่นเลย
สั้นตอกเนาะ 7 โมงเช้าเนาะยืนสั้นตอกก็ไอ้แบงเนาะ
เงียบผลงาน
ทั้งสั้นทั้งเหนียวบางคนนี่แหละ
โอ้
ย่านนั่นเขาว่าเป็นบ้าไหม
หนู อันนี้หนูพุกนะครับ
7 โมงเนาะ
หนูนา
หนูพุกไหนหนูตาย
เว้ย
เอ้า มึงถามเขาเลยว่าหนูยังอ่ะนะ
เออหนูตายละ
หนูตายบ่หนูพุก
หนูเปลี่ยนมันก็จะไปนอนนั่งซี่ดอกเนี่ย
มึงคนว่าหนูพุกดอกหนูตาย
ครับ
แล้วมึงกินไปทั่วตายเนาะ
ไปกินปลาทูเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
นั่นเดียวเห็นบ่ ตรงนี้มึงมีหูใส่ข้างเดียวบ่ บ่แม่นตีตะกี้ผู้ใดว่าต่อบ่แม่นเถียงคู่เสียเนาะ ยี่แม่นเขาป้าเพียง
ไม่ หาเฮ็ดของน้องเขา
ย้อนเจ้านะ ข่อยเลยบ่ได้ไป ไล่หนูเขาบ่วงนั่น
แล้วเจียเมียจะกินขวดหนูว่ามื้อแลงเห็นแน่
เอาเดี๋ยวปากเป้าแป๊บเดียว
เป้าอยู่ไส
เดี๋ยวไปซื้อเอาถุงไปซื้อเอานั่นแก๊ส
อยู่ไส
ไปซื้อเอา ถุงไปซื้อเอาก้อนแก๊ส
ไปเฮ็ดได้เอาปะเนี่ยไปเฮ็ดได้เอา
ตามพยาบาลไปเอา ฉีดตั้มตั้มตั้มมันก็เรียนของมันเอง
แท้ เอ้ย
แต่ว่าขึ้นกูนั่งเป่าฟูซื่อๆปากเป่าทู่ซื้อมันโดดออกไหม
โอ้ย
เอา
ฟันมาแปลงนี่มันกระโดดออกแล้ว
บอกอย่าง โอ้ มันบอกอยากจะไปสร้างกูมันถามหาแต่บอกโจกคนเงี้ยว่าใส่เสียมหน่อยดวงเดียว
หักมันเหรอโอ
นางวิซื้อห้มากูมันตัวเดียวซื้อขึ้นนี่
ยแม่น เนาะ
โอ้นั่นเตียอาวุธเพิ่นน่ะ
นางอยู่มันโดดคำ ตอกแมมสั้นอัน
อ๋อ เอาอันเอาได้
สี่คู่
มีอัน วิธีวิหยังบ่นี่
บัวแล้วไอ้
บ่แล้ว วิธีหยัง
ใส่สั้นแบบใดสมมาเฮาสิสั้นน่ะ
เฮ้ย จันขึ้น
หนึ่งเห็นบ่สั้นสิ
จน
เนี่ยซ้ำเนี่ย
นั่นที่ออกว่าเราเห็นบอลไตอยู่นอนไตอยู่มันว่า
โอ้ ย นี่ครับอุปกรณ์เพิ่น
มืออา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 
ของไอ้อยู่ไสวะของไอ้สั้นได้ค่อยสั้นซ้ำบัด ได้กินเลย
เนี่ย เป็นยัง
ตาย พ่อขังไว้
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามือหนึ่งสั้นนะมือหนึ่งเคาะหัวมันนะอยู่ในองค์
นี่ครับอุปกรณ์เพิ่นเอามันได้ใส่อันละหลายปานใดเนี่ย
โอ้ย
มันต้องไปซึก
มึงจะว่าอัน
หืม
มันเกิดจากหยังขึ้น ที่ว่าตอกมันมาได้เองใด
เออแล้วหนูมันมาได้จั่งใดวะ
คนนี่ มาเองในที่แรก
เออ
ผัวกับเมียมัดเข่า
เออ
เอาตอกมัดเอวเห็นบ่เขาเอามัดเอวนี่
อ่า
มันนี่ ของคืนบัดนี้ผัว
ครับ
จัดเมียในให้หน้า
เออ
ตอกคัดเอวอยู่มันสั่น
เออหนูแล่นออกมาเบิ่ง
กำลังเอากันอยู่หนูเลียนออกมา
บุ้
นั่นละเอาที่มาของมัน
ย โอ้ว่าซั่นดอกติ
เอามันหนังอีหยังแหละพ่อเศร้าเร็วๆ เศร้าเฮ็ดกันมันก็เรียนขึ้นเนาะเอาพ่อเอาปุ๊บตอกข้างหลังมันสั่นบ่ล่ะเป็นน้ำที่มาของตอกนั่นล่ะ
มันแหละ ก็เลยเป็นวิธีหาหนูมาเลย
เลยว่าเอ้ามัน เขาเลยเฮ็ดว่าบ่เฮ็ดอันใหญ่เฮ็ดน้อยๆคัดเอวไปบ่มีบุง
เออ
บ่ได้เหี่ยวเมียไปเดาอยู่ในป่าบ่ยิงหนูตลอด
นี่ครับ
ดีแม่นซั่นแล้วกูก็ไปยิงแมงซุมื้อแล้วกู
<laughs>
<laughs> ตอกแมงมัดเอวไว้หมดมื้อแล้ว
นี่ครับ เขาอันสั้นอันละคูณบ่
เมื่อแล้วก็สั้นจับแยกกันสั้น นี่
มีลงคาถาอีหยังบ่เนี่ย
มึงสั่นสิมึงสั่นสิจับแยกกันสั่นสิ
เออ หึ
อ๋อค่อยยิงเอา
โว้
มาหอไป
ย
เอาอีตัว
บอกเสียเสียนเนาะเสียหยังบ่ได้เลยเสียเมียกเนี่ยโอ้ย
โอ้ <laughs>
<laughs> ไปคลิปนี้พ่อหอมปากหอมคอครับคลิปนี้พ่อสำเร็จแหละ มาทักทายพี่น้อง FC ยามมื้อเช้าเดี๋ยวไปทำงานละ คลิปนี้ก็จะอีได้ลงยามใดบ่ครับเนี่ย กล้องก็เพิ่งได้อุปกรณ์มันมาเมื่อวานนี่ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปเลยครับเด้อสวัสดีครับ